ก่อนหน้านี้ได้มีชาวเน็ตบางคนแชร์ภาพเป็ดที่มีทรงผมแปลกประหลาดไม่ได้หัวล้านเกลี้ยงเหมือนเป็ดทั่วๆไปนะครับและหลายคนก็ต่างอมยิ้มให้กับทรงผมที่ดูพิลึกพิลั่นของเป็ดเหล่านี้เป็ดชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า crested หรือถูกเรียกเป็นภาษาไทยว่าเป็ดมงกุฎขาวมันคือเป็ดที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากเป็ดหัวเขียวหรือเป็ดป่าโดยมีจุดเด่นคือขนบนหัวที่ฟูฟ่องแต่สิ่งที่โดดเด่นของมันกลับกลายเป็นข้อบกพร่องทางพันธุกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาพของมันอย่างรุนแรงเนื่องจากสิ่งที่เป็นส่วนของทรงผมนุ่มฟูที่ดูดีนั้นแท้ที่จริงแล้วมันงอกออกมาจากเนื้อเยื่อไขมันส่วนหนึ่งที่ปกคลุมอยู่บริเวณช่องว่างในกะโหลกศีรษะของเป็ดซึ่งมันเชื่อมโยงกับอาการชักและปัญหาทางระบบประสาทจนทำให้พวกมันมีอายุขัยที่สั้นลงยีน crested มีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตมันจึงถูกเรียกว่ายีนมรณะเพราะหงอนที่เราเห็นว่าสวยงามนั้นมันก่อตัวผ่านรูที่อยู่บนยอดกะโหลกศีรษะถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงในการผสมพันธุ์เป็ดชนิดนี้แต่นักผสมพันธุ์สัตว์บางคนก็ยังเลือกที่จะทำมันแถมยังพัฒนาให้หงอนเป็ดเหล่านี้ใหญ่ขึ้นและฟูฟ่องมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยน่าเสียดายที่ภาพเป็ด crested ที่แสนน่ารักที่ถูกโพสต์บนโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ไม่ได้มาพร้อมกับข้อมูลเหล่านี้เลยครับนั่นจึงทำให้มีชาวเน็ตมากมายอยากเลี้ยงพวกมันมากขึ้นเหมือนกับการสนับสนุนให้เราเพาะพันธุ์เป็ดที่มีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์